และลูกกลมๆนี่คือ
ใช่ค่ะ ลูกกะปิค่ะ
ลูกกะปิ
ทำจากกระชาย
อืม
ตะไคร้หอมแดง อันนี้คือผักกาดหวาน
ผักกาดหวาน
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นไก่ฝอย
ไก่ฝอย
ใช่
จุดเด่นเลยนะ หอมแล้วก็เย็นกินแล้วสดชื่น เฮ้ยเหมือนคุณช็อกนะ
ไม่ใช่คือกำลัง รายการอร่อยหลบในถามคุณจุนก่อนดีกว่าวันนี้มาไกลไหม
ครับ โอ้โห
โอ้โห
น่าจะเป็นหนึ่งในเทปที่เรามาไกลที่สุดจากกรุงเทพ
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่คือบ้านโป่งนะครับราชบุรีรายการเนี่ย
ครับผม อืม
คือทางชุมชนบ้านโป่งราชบุรีเนี่ยที่วัดตาลปากลัดเขาขอเชิญรายการมาเพื่ออยากให้มาลองชิมอาหารชนิดหนึ่งชื่อว่าข้าวแช่เคยกินไหม
ครับ อืม อืม โอ้ ไม่เคยเลยครับคือปกติเห็นแต่ยังไม่เคยลองมาก่อนเลยในชีวิตนี้
อันนี้ ไม่เคยลองเลย
ไม่เคยลองเลย
อันนี้เป็นการลองครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ทีนี้ข้าวแช่มันเป็นอาหารโบราณ
ครับ
ของทางมอญนี้ก็เลยอยากมาลองกินแต่ที่เนี่ยเป็นวัดตาลปากลัดซึ่งต้องบอกว่าเป็นชุมชนแล้วก็มีวิถีของชาวบ้านอยู่
อืม อ่า
เขาอาจจะทำแบบลักษณะของชาวบ้านทำกันลองไปถามเขามาคือแต่ก่อนเนี่ย
อืม
จะไม่ได้ขายตลอดนะ
ครับผม
จะขายเฉพาะรายปี
เอาเหรอ
ในเทศกาลอะไรประมาณนี้
นานๆจะมีสักทีหนึ่ง
ก็ปีหนึ่งแบบสงกรานต์อะไรประมาณนี้อาจจะมาขายใช่
เป็นงานเทศกาลอะไรพวกนี้
แต่ตอนเนี้ยเขาคิดว่าจะทำขายทุกเสาร์อาทิตย์แล้ว
อ่า
ก็เป็นโอกาสดีเขาเลยอยากให้รายการเนี่ยมาลองชิมดูว่า
อืม
อร่อยพอหรือเปล่า
เออส่วนใหญ่จะหมดแล้วทั้งนั้นด้วยโอ้โหนี่ขนาดเรามาบ่ายโมงเองนะ
หมด ใช่ แล้วบ่ายโมงนี่กำลังร้อนๆเลยใช่ไหม
ครับผม
ร้อนๆแบบนี้กินน้ำดื่ม
ครับผม
ดับกระหายคลายร้อนก่อนนะครับอันนี้เป็นน้ำด่างนะครับ
อืม
pH 8.5 อควาริล
อควาริล น้ำด่างที่ควรดื่ม น้ำดื่มโมเลกุลขนาดเล็ก มีประสิทธิภาพในการดูดซึม ด้วยโมเลกุลจิ๋วที่จะพาสารอาหารแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึมเข้าสู่เซลล์ได้ดีกว่าน้ำดื่มทั่วไป และยังช่วยชำระสารพิษสิ่งตกค้างต่างๆของร่างกายได้ดีเช่นกัน
นี่คืออาหารมาแล้วนะครับโดยปกติเนี่ยผมได้คุยกับพี่เจ้าของร้านแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นชุดใหญ่เนี่ย
อืม ครับ
นี่ข้าวแช่จะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ
แต่นี่เน้นกินกันหลายคนนะไม่ได้กินแค่ 2คน
ครับผม อ่า
โอ้โหอันนี้แม้ว่าจะมาถ้วยเล็กๆน้อยๆแต่ผมว่ามันก็เยอะเหมือนกันนะคือข้าวแช่เนี่ยมันจะเป็นข้าวใส่น้ำแข็งเย็นๆซึ่งมันเป็นเมนูอาหารคลายร้อน
ดูเยอะเออ อ่า อ่าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอย่างที่พี่เขาแนะนำมาก็คือมาจากชาวมอญ
แล้วก็ ใช่
ที่เอาเข้ามาตั้งแต่อดีต
ใช่
แล้วก็แต่ละที่แต่ละสถานที่อยู่ที่วัตถุดิบ
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
แล้วแต่สูตรอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
แต่ที่นี่เนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือแต่ละบ้านเนี่ยที่เป็นชุมชนชาวมอญเนี่ยเขาทำถวายพระ
อืม มา ถวายที่วัด
ใช่ถวายพระถวายที่วัด
แต่ละบ้านเนี่ยก็จะทำมาถวาย
แต่ละบ้าน คือถ้าบ้านไหนทำได้ก็ทำมาถวายแล้วค่อยๆปรับสูตรกันขึ้นมาให้แบบ
อืม ครับผม
ตอนหลังเนี่ยก็เริ่มทำขาย
อ่า
ทีนี้เราลองมาดูเลยว่าทำขายนี่เป็นยังไงบ้าง
อืม
ผมไม่ทราบนะว่าแต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ต้องให้พี่เจ้าของร้าน
ต้องให้พี่เขามา อธิบาย
ครับผม
ขอเชิญเลยครับพี่อันนี้คือเมนูที่เรา ทำขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ที่ร้านทำขายค่ะ
ที่ร้านทำขาย ตัวนี้อันนี้คือข้าว
ใช่ค่ะข้าวต่างน้ำ
อันนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้คือผักกาดหวาน
ผักกาดหวาน
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นไก่ฝอย
ไก่ฝอย
ใช่แล้ว
ไก่ฝอยอยู่อันนี้
คือตัวนี้
ใช่ค่ะ เราทำเพื่อว่าถ้าเด็กๆทานพวกนี้ไม่ได้
ครับ
จึงมีผักอันนี้ทานได้
ก็เลยจะกินง่ายหน่อย
ใช่ค่ะ
โอเคให้เด็กกินอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือปลาป่นใช่
คือตัวนี้ปลาป่น
ภาษามอญจะเรียกว่ากาเจีย
กัจเจีย
กาเจีย
ใช่ ทำจากปลาช่อนทะเล
ปลาช่อน
ฮะ
อันนี้คือหมู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ชุนเจีย
ชุนเจีย
เจีย
ใช่ค่ะ
ครับ
ชุนภาษามอญแปลว่าเนื้อ
แปลว่าเนื้อและลูกกลมๆนี่คือ
ใช่ค่ะ ลูกกะปิค่ะ
ลูกกะปิ
ทำจากกระชาย
อืม
ตะไคร้หอมแดงตาม
คือพูดง่ายๆกินกลับก่อนแล้วค่อยกินข้าวตามเพราะว่าดูทรงแล้วถ้าเราเอาหยอดลงไปในนี้เนี่ยมันจะเละหมดนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะรวมๆกัน
หลายคนอ่ะผมขอลองเป็นไก่ก่อนแล้วกัน
ปลอดภัยสุดใช่ไหม
ปลอดภัยสุด
<laughs> ผมยังไม่ได้กินอะไรนะผมให้คุณจุนทายว่าผมอยากกินอะไรมากที่สุด
กะปิเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม
มันกลม
ขั้นตอนการทำ
นี่นะ
มหาศาลมาก
ด้วยตัวไก่อ่ะ
เออ
อร่อยละเอาจริงไก่อย่างเดียวก็อร่อยละ
เออ เออ
กรอบ
เออ
รสชาติดีมีความหวาน
เออ
ส่วนตัวของข้าวแช่ จุดเด่นเลยนะ
เออ
หอมแล้วก็เย็นกินแล้วสดชื่น
อ่า อ่า
เฮ้ยโอเคสำหรับผมอะประสบการณ์แรก
ไม่เคยลองมาก่อน
ถือว่าโอเคเลย
โอเคผมลองลูกกะปิ
เฮ้ยเหมือนคุณช็อกนะ
ไม่ใช่คือกำลังนึกอยู่ว่ารสชาติเนี่ย มันเป็นรสชาติคุ้นเดี๋ยวนะมันต้องมีกลิ่นอะไรสักอย่าง
เฮ้ยแต่ผมว่ากะปิก็อร่อย
อร่อยแหละแต่กำลังคิดว่าเอ๊ะผสมกันเยอะมากอะตามที่วิธี
อร่อย เดี๋ยวก่อน
ขั้นตอนมันใช้เยอะมากนะ
ในความรู้สึกผมนะ ผมว่ามันมีความเหมือนแบบ กลิ่นของ เรากินพวกเมี่ยงคำ
สมุนไพร
feel แบบเมี่ยงคำ
นิดนิด นิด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 
ด้วยกลิ่นด้วยอะไรนะ
ใช่นิดนิดแต่เอาเป็นว่าจุดเด่นอะคือความหอม หอมมาก่อนเลยหอมนำเลย
หอม หอม ตัวน้ำอ่ะสดชื่นมากหอมมาก
คือมันเป็นเมนูคลายร้อนมันก็ต้องแบบนี้เลย ทีนี้ผมขอลองไก่หน่อย
เฮ้ยผมว่าคุณชอบไก่แน่นอน 100% การันตีเลย
เหรอ การันตีเลยใช่ไหม
กรอบอร่อย ใช่ป่ะด้วยตัวไก่เนี่ยโอ้โหก็อร่อยแล้วอ่ะ
คือใครที่ ก็สมที่พี่เขาบอกว่าถ้าใครที่ไม่ถนัดอะไรพวกนี้ไก่เนี่ยปลอดภัยสุดเลย
อันนี้เป็นปลาป่นนะ
เป็นไง อะไรปลาป่นบ้าง
มันก็เหมือนการกินปลาเลยแหละอันนี้จะออกเป็น หวานหวานเค็มๆมีสองรสชาติ แล้วก็มีความหอมของปลาที่เด่นชัดขึ้นมา
แล้วผมคือหวานนำแล้วก็หอม
อืม
ก็ปลาแหละปลาป่นเลยอ่ะ
อืม
ทุกเมนูเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดนะ
อืม
ความหอม
อืม
อันนี้หมู
อ่ะคราวนี้ผมลองหมูบ้าง
หมูหวาน
หมูมันจะเป็น feel หมูหวาน หมูหวานแต่โดยรวมเนี่ย ถ้าถามว่าผมชอบอันไหนมากที่สุด ผมยังให้เป็นส่วนของไก่นะ
ไก่
ผมว่าไก่อร่อยมากเลยอ่ะ
ผักยังไม่ได้ลองเลย
เดี๋ยวลองใช้เท้าบ้าง ก็โอเคนะก็จะหวานๆหน่อยผมลองมานะ ผมว่ากินง่ายสุดนะแล้วผมเข้าใจที่พี่เขาบอกว่า อันเนี้ยให้สำหรับเด็กๆคือไก่
จริง
ไก่ทอดอร่อยมากอันนี้อร่อยเลยแล้วก็ตัวของกะปิหรือของปลาป่นหรือของหมูผมโอเคหมด
คุณชอบไก่มากสุด
ใช่
ผมชอบลูกกะปิมากสุด
มันก็หอมๆด้วยนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าจุดเด่นของแต่ละเมนูเนี่ย
ใช่ ไม่เหมือนกัน
หอม
หอม
หอมหอมทุกอย่างอยู่ที่ว่าวัตถุดิบแต่ละชนิดมันเป็นแบบไหน
ใช่
แล้วก็เฉพาะตัวน้ำเนี่ยก็หอมมาก
คือกินเข้าไปเนี่ย
กลิ่นมันเป็นกลิ่นมะลิอ่ะ
ของผมมาใส่มะลิมาด้วยเนี่ยดอกมะลิมาด้วย
ก็ถือว่าถ้าใครยังไม่เคยเปิดใจลองกับข้าวแช่นะ
ต้องลอง
ผมบอกได้เลยว่าต้องลองเอ้ยมันเป็นรสชาติที่ดีอ่ะ
ต้องลอง มันเป็นเมนูโบราณด้วยซึ่งผมว่ามันไม่ได้หากินง่ายมากนะ
อร่อย นี่ถ้าเกิดใครไปเจอเนี่ยข้าวแช่ผู้ใหญ่หนึ่งตาลปากลัดรับรองการันตีว่าอร่อย
วัดตาลปากลัก และนี่มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ลองด้วยอันนี้เป็นผัดไทยมอญนะครับ
ครับผม ไม่เคยลองเลยผัดไทยมอญเป็นไง
เหมือนกัน ก็ดูหน้าตาเหมือนผัดไทยตามปกตินะแต่ว่ารสชาติเป็นยังไงเรายังไม่รู้
ผมว่าคล้ายๆ
คล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆผัดไทยที่เรากินโดยทั่วไปก็คือมีความหอมมีอะไรเงี้ยถือว่ารสชาติไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่างมาก ทำไมผมรู้สึกว่ามันมีความเผ็ดนิดหน่อย
หรอผมว่าจะออกเด่นหวานมากกว่านะ
นิดหน่อยนิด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  นิดนิด เหมือนปลายลิ้นอ่ะ
แต่ที่นี่เหมือนเขาใส่หมูนะ
ใช่
เพราะผัดไทยส่วนใหญ่ที่เรากินอ่ะ
กุ้ง
กุ้งสดกุ้งแห้งอะไรก็ว่าไปแต่ที่เขาใส่หมูด้วยแต่ก็มีกุ้งด้วยนะครับ
แล้วก็มีตามปกติก็มีเต้าหู้อ่ะนี่ก็เป็นส่วนของผัดไทยมอญทีนี้ตามที่บอกไปที่แต่ละบ้านเขาทำข้าวแช่อยู่แล้วมันไม่ได้มีร้านเดียวครับมันมีร้านอื่นๆแล้วก็อาจจะ
แต่ละร้านสูตรไม่เหมือนกันเพราะอันนี้อย่างที่บอกเขาจะเป็นเด่นที่ดอกมะลิแต่ร้านอื่นเขาจะมีดอกอื่นๆด้วยเดี๋ยวไปลองกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่ ใช่ ไปมาถึงร้านที่สองนะครับร้านนี้คือร้านข้าวแช่คุณหน่อยบอกก่อนเลยนะร้านนี้ไม่ได้ทำขายนะ
ครับ เอา
ทำเฉพาะเทศกาล
แล้วถ้าอยากกินทำไง
อยากกินก็ต้องมางานเทศกาลหรือไม่ก็ต้องสั่งเอา
อ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวมาลองก่อนเลยดีกว่าครับว่า
อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
อันนี้จะเป็นอีกสูตรหนึ่งถูกไหมครับ ของสูตรพี่จะมีอะไรบ้างครับ
มีปลาหวานมีปลาหวาน
มี ปลาหวาน
ครับ
ไชโป๊หวาน
อ่า
แล้วก็มีหมูเค็ม
หมูเค็ม
หมูเค็มนี่จะเป็นของรุ่นใหม่แล้วปลาหวานกับ
อ๋อ
ไชโป๊หวานที่ดั้งเดิม
หมูหวานนี่จะเป็นแบบดั้งเดิม
อ๋อ
โอเค น้ำที่เทใส่ข้าวแช่เนี่ยอันเนี้ย
น้ำโรยดอกมะลิ
อ๋อดอกมะลิ
ดอกมะลิเหมือนกัน
โอเค ผมลองหมูก่อนแล้วกัน
เออ
เอาจริงนะตัวหมูอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว
เอาเหรอน้ำเป็นไง
หอมกลิ่นมะลิ
จริงๆแล้ว
จริงแค่หมูอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว
ใช่อย่าตักไอ้นี่ใส่ลงไปนะเดี๋ยวผมว่าความหอมอย่างที่พี่บอกความหอมของมะลิมันจะหาย
ใช่ต้องกินแยกต้องกินแยก
แต่ละร้านก็จะสูตรไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันบ้านใครบ้านมันอย่างเงี้ยครับ
แต่เนี้ยไชโปเขาจะเด่นเรื่องของกะทิความหอมเลยนะ
จริงจริง
มันมีความหวานเอาคุณป้าป่วนบ้าง
ปลาหวานปลาช่อนแถวนี้คือ ก็จะเป็นปลาช่อนเป็นหลักถูกไหมครับถ้าเป็นปลาป่น
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นปลาช่อนแล้วแต่
เฮ้ยปลานี่เขาหอมนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นปลาช่อนทะเล
หอม ใช่
ผมชอบปลา
เหมือนกันเพราะว่าปลาเนี่ยจริงๆอ่ะกินเข้าไปคำแรกมันเหมือนจะหวานนะแต่มันมีรสเค็มอยู่ในนั้น
ปลาหอม ปลายแล้วสำคัญเลยกลิ่นหอมมากโอ้ยมันปลาอร่อยมากใครมาที่นี่ก็มาลองร้านพี่เขาได้
ใช่
ชื่อว่าข้าวแช่คุณหน่อยเป็นอีกร้านหนึ่งที่ก็ดีมาก
แล้วถ้าเกิดว่าจะสั่ง ที่ได้ที่เบอร์ไหนครับพี่
เบอร์
062 143
4329 ครับ
4329โทรไปหาพี่
ผมชื่อป้ายครับ
ชื่อป้าย
ใช่ครับถ้าจะสั่งขอ2 วันล่วงหน้า
ใครสั่งร้านพี่เขาอะอย่าลืมปลาปลานี่สำคัญมากอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
ปลาอร่อย หมูก็อร่อยก็มีความแตกต่างนะจากที่เราลองร้านแรกกับร้านที่สอง
แล้วแต่คนชอบ
ใช่
นะครับ
ฉะนั้นก็ควรจะต้องลองให้มันครบๆเลยทุกร้าน
ทุกร้านเลย
โอเค
ครับผม
ไปลองร้านต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาถึงร้านที่3นะครับร้านนี้คือร้านข้าวแช่นสัน
ครับ อืม
แล้วต้องบอกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมมอญเลยใช่ไหมครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูจัดน่ากินมากเลยนะครับเมื่อสักครู่ก็มีการละเล่นใช่ไหมครับพี่
ครับผม อ่า
ใช่
เป็นการละเล่นเนาะ
การละเล่นผีกะลาการละเล่น
เรียกว่าอะไรครับ ผีกะลา
ทรงผีทรงผี
ทรงผีครับเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเนี่ยจริงๆ
เหมือนกันเหมือนกัน
โอเค
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาให้นะแนะนำนิดนึงว่าที่นี่ในส่วนของร้านนี้เนี่ย
มาลองบ้าง ครับ
เรื่องของ
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
วัตถุดิบต่างๆมีอะไรบ้าง
ข้าวแช่ทางร้านมีเป็นแบบลักษณะไหนบ้างครับ
ข้าวแช่เราจะเป็นใช้ข้าวหอมมะลิเก่า
ครับ
อืม
หุงจน เขาเรียกว่าแตกไม่เป็นข้าวต้มเนาะ
ครับไม่เป็นข้าวต้ม
มันจะเป็นพอเป็นแค่เป็นตัว
ครับผม
เรากัดแล้วไม่เป็นเม็ดข้าวสาร
คือไม่เละ
สะเด็ดน้ำจนแห้ง
ครับ
อือฮึ
เวลาเราใช้กับน้ำที่เราอบด้วยน้ำลอยดอกมะลิ มันจะได้เป็นตัวน้ำไม่ขุ่นเวลาเรา
ครับ
อ๋อ
ทานข้าวแช่เรามันจะดูน่าทาน
ครับ
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็จะมีอาหารที่เป็น signature ของร้าน signature
ครับ signature ของร้านมีอะไรบ้างครับ
ส่วนมากก็จะเป็นปลาช่อนแดดเดียวผัดหวาน
อ๋อ
ไชโป๊
ครับ
อ่า
ไชโป๊ราชบุรีนี่เราจะมีไชโป๊ดีเนาะเจ็ด
ครับ
ครับผม
เสมียนไชโป๊เจ็ดเสมียนแต่จะมีลูกกะปิ
ลูกกะปิ
ซึ่งเราใช้เนื้อปลา เนื้อปลา
ผสมกับอะไรบ้างครับ
มีเครื่องสมุนไพรก็มีกระชายมีตะไคร้
กระชาย ตะไคร้
แล้วสำคัญก็หอมแดงแล้วก็มีกะปินี่แหละตัวสำคัญจะ
ครับผม
ให้ได้กลิ่นแล้วก็จะมีกระเจียที่ว่านะครับก็
ครับผม
ขาดอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ทางร้านหมดไปแล้วก็คือ
หมดไปแล้ว
หมูผัด
โอ
หมูผัดกับใบมะกรูดหมูผัด
้ ครับ
ครับผม
กะทิหมูแดดเดียวเหมือนกัน
โอ้โหน่าเสียดาย ขอลองแบบยังไม่ต้องกับข้าวก่อนดีกว่าอยากรู้ว่ามันหอมขนาดไหน
คุณลองก่อนเลย
ได้กลิ่นหอมมะลิอยู่ดีแหละ
อืม
ทีนี้ที่ถึงอยากลองมากที่สุด
อันไหน
คืออะไร
แน่นอนเลย
คุณลองก่อนเลย
จะลูกกะปิลูก
นี่เลยลูกกะปิ
เอาเลยคุณจัดเลย
กะปิ
ขอโทษนะครับ อันนี้หวานนำแล้วก็ได้กลิ่นคล้ายกับกระชาย
อืม ก็มาลองได้นะที่เนี่ยผมลองมาทุกร้านของข้าวแช่
รสนำไม่เหมือนกัน
อ่า
ร้านนี้รสนำคือหวาน
อืม แต่อร่อยหมดนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะชอบอันไหนหวานนำเค็มนำหรืออะไรก็ตาม
ครับใช่
สามารถโทรสั่งอะไรได้ไหมครับเผื่อบางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจอยาก
แบบไปออกอีเวนต์ไงครับ
ลองทาน
อ่า
ถ้าอยากกิน
อย่างได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เดี๋ยวบอกเบอร์ได้เลยครับ
087-706-5642 นะครับคมสันคมสันจับจุเลย
ติดต่อ คมสัน
ครับผม
ยังมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนมอญก็คือกวนฮกอ กวนฮกอก็คือขนมกะละแมกวนเขาจะ
กะละแมเหรอครับ อันนี้ลองได้เลยไหมครับเนี่ยอยากลองจัง
ฮกอ ได้ได้ได้จะเหนียว
ครับ
แล้วก็จะไม่หวานมาก
ให้ดูความ
ไม่แข็งไง มันไม่เหนียวแข็ง
ผมว่าหอม
ใช่ไหม
อร่อยแล้วก็ไม่
ไม่หวานมาก
ผมเป็นคนที่
เราไม่ให้สายหวาน
กินของหวานแต่ไม่ชอบทานหวานมาก
ไม่ทานไม่ใช่สายหวานอ่า
เราไม่ให้สายหวานมากกำลังดี
โอเคก็มาลองกับน้าสันได้นะครับทั้งกะละแมทั้งในส่วนของข้าวแช่
มาถึงอีกร้านหนึ่งในชุมชนนะครับเมื่อกี้คุณชอบมากเลยดิกะละแม
ชอบมากชอบมากอร่อย
อันนี้นี่น่าจะมาทางนี้โดยเฉพาะนะครับกะละแมแม่พิสมัยสูตรกะทิสดโบราณอยากลองไหมครับที่ผมเห็น2อันนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนอันนี้คืออะไรครับ
แบบแป้งครับ เป็นแบบแป้ง
อันนี้เป็นแบบแป้ง
ใช่ครับแบบแป้งส่วนอันนี้จะเป็นแบบเป็นเม็ดข้าวเหนียวเลยครับ
ถั่ว เม็ดข้าวเหนียว
อ๋อ
ใช่ครับวิธีการมันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแดงเอาข้าวเหนียวอะไปนึ่ง
ครับ
อือฮึ
จนมันเป็นตัวก่อนเหมือนข้าวสวยอะครับเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็ตอนกวนก็คือวิธีการจะคล้ายๆกันเอาน้ำกะทิลง
ครับ
เสร็จแล้วเอาไอ้เม็ดข้าวเหนียวเนี่ย
ครับ
ลงเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็กวนจนได้ที่ texture มันจะไม่เหมือนกัน texture เนี้ยมันจะนิ่มๆส่วนเนี้ยมันจะนิ่มๆกรึบๆ
แบ่งกันเลย ครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็จะเหนียวหนึบแล้วก็หอมแล้วไม่หวานมากผมชอบตรงที่มันไม่หวานมาก
เพราะอย่างนี้ครับของเรามันเป็น
จริง
นี่ดูความหนึบ โอ้แค่จับ texture คนละแบบละ อันนี้มันจะเป็นความเม็ดเม็ดร่วนๆกว่า
ใช่ครับเป็นล้วนๆ
โอ้โห ใช่นี่แข็งๆนิดนึง
อ่ะอันนี้คุณจะได้ texture ความกรอบ
แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้จะหวานน้อยกว่าหรือเปล่า
ผมว่าความหวานพอๆกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันอะความหนึบอันเนี้ยมันจะเคี้ยวแล้วจะหนึบ
เหรอ
ใช่ครับ
มีความเป็นกะละแมที่คุณกินโดยทั่วไป
ใช่ครับ
อันนี้เป็นข้าวเลย
แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบเม็ดเม็ดร่วนๆเลยแต่
กัดแล้วมันจะดังกึ๊บกึ๊บ
มันจะกรึบกรึบมีความกรอบแล้วแต่คุณชอบ texture แบบไหนอันนี้โดยปกติพี่ขายที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ปกตินะครับก็คือจะขายอยู่ที่ตำบลเนี่ยครับแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราอยากเปิดตลาดใหม่ก็คือตามในเพจได้เลยครับเพจ Facebook กะละแมแม่พิสมัยนะครับ
ตามชื่อร้านเลย
ใช่ครับตามชื่อร้านเลยครับแล้วก็ติด
ตามที่ร้าน แล้วถ้าสนใจก็โทรสั่งได้
ใช่สนใจติดต่อได้เลยครับ
หรือที่ง่ายที่สุดก็คือเข้าเพจแล้วก็ทักเข้าไปได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
inbox ไปได้แล้วก็สั่งแล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใครที่เป็นสายกะละแมของ
ของหวาน
ใช่ครับ
หวานผมแนะนำว่ามันไม่หวานมากแล้วมันรสชาติดี
ใช่
อยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนแต่ว่าใครที่ยังไม่เคยกินแบบเนี้ยก็ ลองสั่งไปได้
ได้
มันจะเห็นความแตกต่างจากกะละแมทั่วไปแปลกใหม่แปลกใหม่
เพราะว่าอันนี้มันแปลกใหม่ อันนี้มันแปลกใหม่ อันนี้คุณอาจจะเป็นกะละแมที่คุณเคยคุ้นเคยอยู่แล้วโอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ทีนี้เรามาอยู่อีกร้านนะครับร้านนี้เป็นร้านสินค้าโอท็อปเลยนะครับขึ้นชื่อว่าบ้านโป่งราชบุรีแล้วอย่างหนึ่งที่ถือว่าโด่งดังมากคือข้าวตัง
ครับผม
ปกติกินบ่อยไหม
ก็บ่อยนะ
ปกติ
ถือว่าก็บ่อยเนี่ยแหละแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบกินจากทางต่างจังหวัดอาจจะเป็นแบบขายตามร้านสะดวกซื้อที่เราก็จะเห็นยี่ห้อดังๆนั่นแหละที่ผมจะทาน
ข้าว คุณจุนกินข้าวตังนี่กินข้าวตังแบบไหนรสอะไรบ้าง
ผมจะกินหน้าหมูหยองเป็นหลัก
หน้าหมูหยอง
ใช่
มันดูปลอดภัยสุด
โดยทั่วไปโดยทั่วไป
ร้านนี้นะครับสินค้าโอท็อปมีข้าวตังรสต้มยำ
จริงๆต้องบอกว่ามีหลายหน้ามากๆบางหน้าผมก็ไม่เคยลองมาก่อน
ใช่ <laughs> อย่างหน้าอัลมอนด์อย่างเงี้ย
นี่เป็นเนยอัลมอนด์ใช่ไหมครับ
นี่ ใช่ครับ
มีหน้าสาหร่ายโอ้โหเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวมาคุยกับพี่เจ้าของร้านดีกว่า
เยอะเยอะเยอะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
เดี๋ยวถามพี่ออยนะครับพี่ออยครับร้านข้าวตังของร้านพี่เนี่ยมีอะไรที่ข้าวตังเนี่ยต่างกับร้านอื่นทั่วๆไป
ทั่วไปค่ะที่เราจะเห็นเราจะเห็นข้าวตังหน้าหมูหยอง
ครับ
หน้าธัญพืชอันเนี้ยเราเห็นทั่วไปในไม่ว่าจะในเซเว่นที่ก็จะมีทั่วไปใช่ไหม
ไม่
ครับผม
มีทั่วไป
ทั่วไปค่ะ
หาได้ตามร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ
ซื้อทั่วไปค่ะแต่ว่าของเราก็จะมีที่ทำมาสำหรับเพื่อเด็กๆหรือว่าเด็กๆอยากจะซื้ออยากจะกินด้วยก็จะมีหน้านี้
อัลมอนด์
อัลมอนด์
เนยอัลมอนด์
ครับผม
มันจะออกหวานๆหอมเนยกรอบอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเด็กจะสนใจเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีนี่หน้าสาหร่าย
สาหร่าย
อีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
ค่ะอันเนี้ยส่วนถ้าเป็นหน้าที่แบบว่าบำรุงเกี่ยวกับกระดูก
ครับ
ผมที่ส่วนใหญ่จะคนหน้างาดำเพราะงาดำจะมีประโยชน์ใช่ไหมคะ
งาดำ ครับ
ครับ
จะช่วยในเรื่องกระดูกพวกเส้นผมอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ได้รับการตอบรับจากคนผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
แล้วก็วัยกลางคนเยอะมาก เขาจะซื้อหน้านี้เยอะมากค่ะเนี่ยเราก็จะมีหน้าที่แบบว่าคนจะสนใจเยอะแบบว่าต้มยำใช่
อันเนี้ยต้องบอกก่อนเราสองคนแอบมาลองแล้ว
ใช่
อันเนี้ยคือต้มยำจริงๆต้มยำแท้ๆ
ใช่
โดยที่พี่ไม่ต้องบอกเราก็จะรู้ได้เลยว่าเนี่ยคือรสต้มยำ
กินเข้าไปที่ต้มยำนี่คือต้มยำไม่ต้องเขียนบอกเลยถ้ากินเข้าไปรู้เลยนี่คือต้มยำแน่นอน
ครับผมซึ่งเจอ
ที่แปลกที่ว่าคนอาจจะอยากกินข้าวตังแล้วก็อยากกินต้มยำด้วยเขาก็เลยเอามามิกรวมกัน
ครับ
ให้กินได้กินทั้งข้าวตังแล้วก็ต้มยำไปในอย่างเดียวกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งคือไข่ผำ สินค้าใหม่
ไข่ผำ
เห็นไหม
ใช่
ไข่ผำ
คะ
สมุนไพรไข่ผำอ่ะ
ที่ทางอีสานน่ะที่เขามาทำอาหารกันที่เป็นสาหร่ายอ่ะเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งอ่ะ
เคยได้ยินมาก่อนไหมไม่เคย
ได้ยินคำว่าไข่
พี่เคยแกงไข่ผำไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย ตายแล้ว
อ๋อ
ยังไงอ่ะที่
เปิดโลกมากเลยนะเนี่ย
เนี่ย ที่
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดทางภาคกลางเราอ่ะจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดทางภาคอีสานเขาจะมาแกงพวกแกงไข่ผำ
ครับ ไม่เคยได้ยินเลยจริง
ที่เป็นคล้ายๆสาหร่ายชนิดหนึ่งที่มีอะไรนะ
ๆมัน ไข่ผำนี่คือสาหร่าย
มันเป็นพืชตระกูลนั้น
เป็นแบบ
เป็นพืชตระกูลนั้น
ใช่เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีธาตุอาหารเยอะมาก
ครับ
ประโยชน์ทางพวกอีสานเขาขายกิโลเป็น200-300เลยนะคะพวกเนี้ย
โอ้โห
ครับผม
มันแพงมากมันเป็นแบบ
ผมขอลองได้ไหม
นะคะเดี๋ยวให้น้องดูเดี๋ยวให้
ได้ลองเลยค่ะ
ผมขอลองก่อน
ใช่ค่ะ
ไอตัวไข่ผำคือไอตัว
มันคือดำๆเหรอครับ
ดำๆเหรอ
ใช่ค่ะตัวเขียวคือเราไปอบมันเลยจะเป็นตัวเขียวนิดนึง แผ่นนี้เราก็ทำด้วยไข่ผำนะคะ
หวานๆเค็มๆรู้สึกมีกลิ่นเฉพาะตัวไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
มีกลิ่นเฉพาะตัวนึกออกแล้ว
อันนี้มันก็ช่วยเรื่องของสุขภาพอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะมันเป็น
แล้วถ้าสนใจอยากจะสั่งสมมติว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามเนี้ยครับจะต้องสั่งที่ไหนอะไรยังไง
สั่งได้ที่ไหน
Facebook ให้เข้าไปดูได้ไหม
นี่มีเบอร์โทร มีเบอร์โทรมีสแกนไลน์ได้ด้วยมาดู
ทั่วประเทศ
ส่งแล้วตอนนี้เราส่งไปจีนอยู่ค่ะเราทำเป็นอัดกระป๋องด้วยนะคะกระป๋องมันเป็นกระป๋องแล้วแพ็กเกจอย่างแน่นหนาเลยค่ะ
ก็นอกจากความอร่อยแล้วก็ช่วยชาวบ้านช่วยชุมชนด้วยนะครับใครสนใจก็ อย่างที่บอกไปเบอร์โทรศัพท์เรามีให้แล้วนะครับ
เราขึ้นให้แล้วสแกนไลน์ได้เลยโทรก็ได้แล้วก็ในเพจก็มีครับ เป็นไงหลังจากลองมาหมดทุกร้านแล้วชอบบรรยากาศไหม
ก็ ผมว่าบรรยากาศมันก็สนุกสนานนะอาจจะเสียอย่างเดียวอุณหภูมิมันร้อนไปนิดนึง
โอ้โหว่าเดือนเมษานี่โอ้โหต้องบอกว่าร้อนเผาอ่ะวันนี้เราก็กินมาเยอะพอสมควรเลยนะแล้วก็
ครับผม
อาหารแต่ละอย่างเนี่ยที่พี่เขาบอกว่ามันจะเป็นยารักษาแล้วก็ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายแล้วก็ช่วยในเรื่องของหลายๆอย่างเลยลดอุณหภูมิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นี่คือครับอีกหนึ่งตัวช่วยของรายการเรา
ครับผม
อย่าลืมนะครับนี่ช่วยสุขภาพของร่างกายจริงช่วยในระบบการขับถ่ายหลายๆอย่างเลยนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
ภายนอก ภายในด้วย
ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะผมกินบ่อยมากแช่เย็นนี่อร่อยเลย
ครับ
น้ำว่านหางจระเข้ Natural V Go กลิ่นองุ่นขาว ผสมชิ้นเนื้อว่าน 40% อุดมไปด้วยกรดอะมิโน วิตามิน แร่ธาตุต่างๆ มากมาย และยังถือเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการรักษาพิษในร่างกายอีกด้วย สารอาหารมากมายอัดแน่นเต็มขวด รสชาติดี อร่อย พร้อมดื่ม ยิ่งเย็นยิ่งสดชื่น ดับกระหายคลายร้อน ใช่เลย
คุณจุนชอบอะไรมากที่สุดในงานเนี้ย
ที่นี่เหรอ ผมชอบข้าวแช่นะผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกผมไม่เคยลองมาก่อนแล้วลองแล้วรู้สึกเอ้ยมันโอเคมันอร่อยดีมันมีทั้งความอร่อยมีทั้งความหอมความสดชื่นอยู่ในเมนูเดียว
ของผมเนี่ยประทับใจมากที่สุดก็คือผมไม่เคยได้ยินชื่อไข่ผำ
อ๋อ
เฮ้ยผมไม่เคยได้ยินจริงๆนะ
ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยแบบตอนแรกผมเอ๊ะมันเป็นเมนูแบบไหน
อืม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 
วัตถุดิบแบบไหนอ๋อคือก็ได้เปิดโลกเยอะเหมือนกันนอกจากได้กินข้าวแช่ก็ได้ยังได้กินกะละแมด้วย
ครับผม อืม ใช่กะละแม
กะละแมนี่คุณน่าจะชอบมาก
ชอบชอบชอบเพราะมันไม่ได้หวานมาก
ใช่หวานน้อยก็อย่าลืมนะครับใครแวะมาแถวนี้นี่คือวัดตาลปากลัดมาไหว้พระได้รวมไปถึงก็มาเที่ยวได้เหมือนกันนะครับ